นี่คือพึงทำตัวเองให้มีประโยชน์ เพราะร่างกายเรามัน พอทำได้ สร้างคุณงามความดีได้ก็สร้างแต่ว่าร่างกายมันแตกสลายไปแล้วมันไม่มีประโยชน์เท่ากับสัตว์ แยกให้ถูกนะลูกนะ สัตว์ยังเป็นอาหารของมนุษย์ อพอได้อยู่ได้กินกันไป แต่ว่ามนุษย์ตายแล้ว ไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้นะนั่นแหละมีประโยชน์ก็คือบุญและบาปติดในใจของมนุษย์ไปนะ แต่ร่างกายไม่มีประโยชน์แล้ว นั่นแหละ ดินถ้าดินน้ำไฟลมก็ร่วงไปร่วงไปไอ้ก็แตกสลายไป เหลือแต่ขี้เถ้ากระดูกก็เผาทิ้งไอ้ก็เอากบทิ้ง ฝังทิ้ง นั่นเรื่องของเรื่องมัน มันมีประโยชน์แต่ว่าของสัตว์เขามีประโยชน์กว่าเรานะ อืมพวกสัตว์พวกวัวพวกควายพวก ปูพวกปลาพวกหมูพวกอะไรเขานี่เขายังมีประโยชน์พวกงูพวกหมานี่ ก็ยังมีประโยชน์นะเนื้อเขานี่ เขายังได้ทำบุญทำกุศลอยู่แต่เนื้อมนุษย์ไม่ได้ทำบุญ งั้นผู้ที่มีปัญญาก็เลย เวลาตายก็เลย เอาเป็นอาจารย์ของโรงพยาบาล นั่นแหละ ทีนี้ มันก็เลยเป็นบุญเป็นกุศลตัวนี้ขึ้นมา อันนี้บุญนะลูกนะ นี่เอาทานร่างกายเราจะไปทำอะไรก็ทำ จะต้มจะยำจะกินจะอะไรก็เอาไปตรงนั้น ไม่ได้ว่าอะไร นี่นะเพราะว่า เรานี่มันด้อยกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะว่าเนื้อหนังมันขายไม่ได้เวลาตายแล้ว อย่างนั้นผู้มีปัญญาก็เลยเอาร่างกายตัวเองเป็นทานในโรงพยาบาล นี่นะ